จ้าหนึ่งอยู่หันแปดอยู่หัน
โอ้บานสาธุสาธุ
โอ้ย
เห็นแล้ว
แล้ว
เห็นแล้วเห็นในกล้อง15คักๆบาดนี่
ได้คือเขา18
บ่กวางบ่ไก่นี่แม่เอ้ยเห็น15ละบาทนี่
15
เข้า15 15เห็นบ่แสง
เห็นเลขห้านี่
นั่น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 เลขห้าต่อหนึ่งวะนี่
มองเดียวกันบ่กันว่าหาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ่ซี่ผู้เอาผู้
ต่อเลขหนึ่งเลยล่ะต่อเลขหนึ่งเลย
เลขหนึ่ง
นี่เลขห้า
นั่นละนั่นละนั่นละต่อเลขหนึ่งเลยอ้าวละบาทเอา
นี่เลขหนึ่ง
เออเอาเห็นคักๆเลยบาท
นั่นล่ะขึ้นก้อนหมู่น่ะ
ขึ้นมายาขึ้นมาขึ้นมา
ดีบ่ดีว่ามันบ่แม่น15 18อีกเลยนะ
โอ้เลขหางามเลขหางามขึ้นมาแล้วขึ้นมาคักแล้วเบิ่งในกล้องมัน
15 18นี่แม่นี่แม่อันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งอีกกว่านี้ตีเลขแปดอีกแม่น่ะขีดตรงๆแต่บ่เป็นหัวแม่จ้ะ
อืม
อันนี้เป็นหัวเลขหนึ่งอันนั้นเป็นหนึ่งขีดลงซื่อๆแม่จ้ะที่เป็นแปดแม่นี่ไงเลขล่างหมดเลขล่างคักๆ
นี่เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่เลขห้านี่เลขห้านี่
อันนั้นก็หนึ่ง
นานนานนานเห็นน้ำกันเลยหรือเปล่าเนี่ยนี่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 เลขหนึ่งต่อมานี่แม่นเลข
อย่าซื้อ
เลขห้าเลขห้าเลขห้านี่
อันนี้ไปมองเลขแปดนั่นติดเลขแปดนั่นก็เลขหนึ่งขีดลงมาเห็น
เนี่ย
แดงๆนั่นขีดลงมาเสีย
อืม
18คือกัน15 18
เออเท่านั้นเนี่ย
อืม
หมดมือวะเด้อเด้อครับเด้อเลยว่าไม่ใช่โอ้ยขี้เกียจเนี่ย
ไปซื้อไว้โลดไปซื้อเราไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังไว้ซื้อรัดไปเลย
เลขหนึ่งเห็นภาพดีเนาะ
เออหนึ่งเห็นข้างอีหลีหนึ่งนี่
ที่เรา ก็เห็นน้องผู้เห็น
อืม
มาหนึ่งหมอยา
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เขา เลขวิ่งหนึ่งนี่ก็ได้หลายเยอะของเขาผู้เห็นหลาย
เห็นปะ
เขาเล่นเลขวิ่ง
โอ้โอ้แหงหาแหงงามด้วยบาดหาแหงงาม
งาม
ใกล้กันมันบ่
ใกล้ๆตีดกันเลย ตัวกันเลยเป็นตัวเป็นตัวแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
เลขหา
เอออ่าสู้ๆเนาะเลข15
15 18
15 18เนาะแม่ว่าเนาะอ้าวสาธุสาธุ
16
775ยังครับ
เอาแม่เพิ่นว่าเห็น75เนาะ
75นั่นแล้วเห็นบ่75 7ขึ้นไปหันหาเห็นบ่นั่น
นี่บ่
นั่นน่ะหนึ่งมือจนมือนั่นน่ะจ้ะ
โอ้ 75โอ้เอาอยู่แม่ว่าเห็น75เนาะ
75เลยหั่นน่ะ
งาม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 
75 35
ให้เขียนเลย1กับ75
บ่ลืมบ่ลืม
เอาคนรันแป้งแป้งสังเกต
ว่า15ก็เห็นคือเก่า75ก็เห็นคือเก่า อย่าลงเทิง
ก็มีอยู่ข้างล่างนี่
เอา
ว่าอันคือว่าผีหลอกค่ะอาจารย์เมื่อคืนเว้าให้ฟังหน่อยค่ะ
บ่แม่นมื้อคืนนี้เมื่อวานนี้
โอ้เมื่อวาน
เอ้ยอย่าว่าหลายอายเพิ่น
<laughs> เป็นจังไดค่ะ
มันบ่ได้หลอกพาดอกมันหลอกโยมเนาะพาข้าถ่ายวิดีโออยู่ อันไทยเพิ่นก็เพื่อจะเอามาไปเอาเลขคือต้นตะเคียนนั่นล่ะมันเป็นศีล ผมก็ว่าตอนที่เขาไปผมมาแล้วไปเขาวันศีลเนี่ยไปเพื่อไปถากคนเนาะเขาเจ้าก็อยากได้แต่ว่าถ้าเขาเจ้ามาได้ ท่านไปเติมนะทั้งเมียฝรั่งนะ
อ๋อค่ะ
นี่ ผมมันก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอในที่แรกเนาะ
ค่ะ
เอาไปเขาเจ้าก็ไปถากไปยังเขาเจ้าก็ขออยู่นี่เขาเจ้าก็ขออยู่
ไปถากคนบาทต้องเจ็ด วันศีลก็
เห็นว่ารูปนึงเป็นหัวคนย้อนลงมาดิ
โอ้ เห็นอยู่ในกล้อง
รูปนึงน่ะ
เห็นอยู่
ติดอยู่ในกล้องอะไรติดอยู่ในกล้องอะไรเป็นรูปหัวคนย้อนลงมาน่ะ
เห็นอยู่พระอาจารย์เห็นอยู่เห็นอยู่
อันนั้นรูปนึงเป็นหัวใหญ่ๆนะเป็นรูปเป็นฐานคือมันท่าแป้งมันก็เป็นฐานนั่นสั้นมันขึ้นไปเป็นหัวใหญ่ๆสั้น อันนี้ มานี่อันเขาเจ้าเห็นแล้วเขาจะให้ออกให้ออกก็ ผมก็โมโหผมเบิ่งจะมองเขาเจ้าเรียกเนาะ นี่แหละถอยออกมาออกมาได้หน่อยจะว่าพี่หลอกก็อย่างนี้ว่าพี่หลอกต้นตะเคียนหลอกไว้อย่างคนว่า
บัดนี้ได้ตัวใดอาจารย์
คนในที่ผมเห็นที่หาถ้าว่าคนในคลิปตัวมีกวดมันแหม
ค่ะค่ะ
มีกวดน้ำแดงตั้งเงินละอันมันแตกหกคือแตกยังบอกว่าแตกเจ็ดบอกก็จะว่าอยู่
อืม
แต่ว่าผมเห็นที่หา
86 85นี่เนาะ87นี่เนาะ
เออบ้านบ่มาเอาคลิปแนวไรบ่คลิปแนวหน่อย บ่ได้แม่ บ่ได้มันจับนี่มันเล่นไปเล่นมามันขันออกจากถุงยางเองนะ
โอ้ตัวใดค่ะน่ะ
แต่เจ้าคอมเมนต์มาว่านี่มันจับหลายแท้บ่แม่นมันจับมันออกมาเล่นเองเนี่ย
<laughs>
อีต้องแดงอีต้องแดงก็บักกะดับอีต้องแดงก็บักท้อง บักท้องจับต่างหากอีต้องแดงจับต่างหากนี่
อืม เพิ่นมีตัว
วันนี้มันก็ออก ฮะ
มีตัวใดแน่ล่ะค่ะ
มันอยู่กุดอันนี้ผมอยู่ในศาลาผมไปไล่แมวแมวไงก็กัดแมวหน่อยเนี่ย มันลอยกัดแห้วซึ่งมันขาบนี่ก็มันขึ้นแม่มันแหม่มันลอยกัดแม่ก็สร้างบ่
โอ้มาลอยกัด
มันขึ้นตี 2ก็ออกมาอะไรมันลอยกัด
เลขต้นตะเคียน
มันแม่ที่มากัดลูกมันบ่หนีเห็นแห้งเยอะหน่อยอยู่
พระอาจารย์ พระอาจารย์
ครับ
พระอาจารย์นั่นโตพระอาจารย์นี่เห็นอยู่ต้นตะเคียนนี่พระอาจารย์เห็นตัวใด
อันนั้นอยู่ในขวดสีแดงเห็น15
เออ
แต่ว่าเขาจะเว่าตัวไหนบัดนี้เขาจะเว่าบ่
ได้ยินอยู่แต่ว่าเอาตามพระอาจารย์เห็นนี่คือพระอาจารย์เห็น15ตัวเดียวเนาะ
นี่
เห็น15ตัวเดียว
โอ้จ้า
เห็น15ตัวเดียว
อันที่ตอนนั้นตอนที่เพิ่นลงมาอั่นตอนที่เพิ่นนั่นมาอั่นว่าเพิ่นหลอกนี่พระอาจารย์เห็นนำหมู่บ่
อันนี้ไงเนี่ยตอนนั้นอายุรับกันนั่นละแต่ว่าผมบ่ได้ผมมันถ่ายวิดีโอนะ
จ้าถ่ายวิดีโอ
ผมข้าวที่ตะเลขเขาเจ้าเบิ่งอยู่แต่ว่าคนมาคนขนลุกอยู่
ถ่ายวิดีโอแต่ว่าบ่ติดเตะ
อัน เนี้ย อันเนี้ยเมียฝรั่งมันว่าเอาคนข่อยไปคนข่อยไปก็ลูกรับทราบบานนี่ว่าซั่น
อืม
มาเนี่ยมาเราถ่ายแล้ว เราเห็นแล้วเราว่าเราเห็นแล้วเราเลยถ่ายรูปแล้วเราเลยย้ำบอกเราเลยหนีมานะ
จ้า
แล้วว่าผลที่เขาลูกลาบทราบคือว่าซั่นแล้วว่าพี่หลอกแล้วบาดนี้ แล้วว่าแต่ว่ากำลังออกมาแล้วว่าออกมาเรียนพระยางออกมาแล้วว่าพี่หลอก วันนี้ก็เล่นเขาไปไม่ไงแล้วกันถ้าเจ้าเขาไปไม่เห็นนั้นผมก็ไปเรื่องปู่เนาะ
แต่ว่า
แต่ยังมันกับพระออกมาแล้ว
แต่ว่ารูปนี่ชัดอยู่อันพระอาจารย์ส่งมาให้เบิ่งนี่ว่ามันเป็นรูปอ้าปาก ท่าหนึ่ง
ลูกอ้าปากนะลูกนึงเห็นหัวคนย้อนลงมาบ่เห็นเครื่องนึง
จ้าจ้า
นั่นละนั่นละนั่นละ
จังว่า
แต่เนี่ยเขาจะว่า วันศีลเนี่ยวันศีลญาติโยมนะญาติโยมคนอยากได้ก็จะเขาไปก้อนกับเขาไปน้ำกุ่นก็เจ้าเนาะ
จ้า
แต่ว่ามันสิบ่เป็นเนาะ
จ้า
แต่มานั่งกับพ่ย่านบันไดแต่เขาเจ้ากับพระกันล่างออกมาล่ะก็เลยมานั่งโซกันอยู่นี่ล่ะ ตอนผมก็ไปที่แรกกันเขาเจ้าที่ท่าแตงเขาเจ้าท่าแตงแล้วบาดผมไม่ได้เป็นไม่อันผู้นึงเรียกว่าคนอันคนที่เขาแบงคือลูกลาบซาบาดนี่ไปเห็นอย่างมุ้ยต้นนั้นอยู่ในต้นน่ะเทียนเราสั่นแล้วว่า
อืม
เป็นตีงุ้งงี้งุ้งงี้อยู่แล้วเว้าอยู่
อืม
อืม
ว่ามันช่วงนั้นผมมัน
เมียฝรั่ง
แค่ผมเห็นเราสาวโปรตีนแล้วผมก็ผมก็ดีได้ผมก็ผมทายไปก่อนผมเห็นตัวเลขแล้วว่าซั่นหรอก
อืม
ค่ะ
ได้แต่ว่าเห็นนี่ต้นไม้ติงติงมุมมามุมมาอยู่แล้วว่าเนี่ย
โอ้ผู้เป็นเมียฝรั่งอันบ่อาจารย์เห็นน่ะ
อืม เพิ่น เพิ่นเห็นตัวใดบาดนี้ผู้นั้น
ครับครับ เราบอกเอ้ยเป็นวันนึงเราถือแล้ววันที่นี่กัน
อาดเพิ่นเห็นตัวใดค่ะเมียฝรั่ง
อันเมื่อในคลิปน่ะเสียงคนน่ะเสียงผู้หญิงน่ะว่ามัน6 6 6 6 7กับ68นี่ล่ะ
6768เนาะ
เสียงคนนั่นละว่าน่ะเสียงเมียฝรั่งน่ะว่า
อื มค่ะ
โอ้เอาตามเสียงเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
เอาตามเสียงแต่ว่าตัวผมเขียนเห็น15ครั้งแรกเห็นเอาไม้ซี่ว่าสนะ
เห็นอยู่จ้าแต่โตพระอาจารย์นี่เห็น15แต่ว่าเมียฝรั่งนั่นเห็นนั่น18กับอีกคลิปหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเห็นนั่น
15 ครับ
68อีหยังนี่ล่ะเดี๋ยวจังสิเข้าไปเบิ่งอีก
ครับ ครับ
จ้าสิพา FC เพิ่นเข้าไปฟังเบิ่ง
เนี่ยมากัน เออมาโหลด
ครับครับ
จ้าจ้า
ค่ะ
ครับขอบคุณ
เอา
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
หลายๆค่
มาโหลดมาโหลดมาโหลดที่ปล่
พระอาจารย์หลายๆจ้า
ะ
อยเข้าไป
จ้าจ้าจ้า
ที่ปล่อยในยูทูบหลักเข้าไป
ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณพระอาจารย์นะจ้าเด้อจ้าสาธุสาธุ
ทำนี่ก่อนเนาะค่ะสาธุค่ะ